สวัสดีครับผมวันนี้ก็ผมอาโคยน้อยนะครับวันนี้นะครับสำหรับก่อนที่เราจะเข้าไปในคลิปนี้นะครับผมขอชี้แจงก่อนเลยว่าสิ่งที่ผมจะพูดเนี่ยมันอาจจะขัดแย้งต่อ เจตนารมณ์ของผมและก็อาจจะเป็นหลายๆคนอาจจะขัดแย้งกับใครหลายๆคนแต่คลิปนี้ผมไม่ต้องการจะขัดแย้งกับใครผมแค่จะมาพูดเฉยๆนะครับและก็เป็นสิ่งที่ผม ขัดต่อตัวผมเองด้วยซึ่ง ผมขอแนะนะครับว่าเรื่องที่ผมจะพูดต่อไปนี้เนี่ยมันมีทั้งข้อดีและมันมีทั้งข้อเสียข้อดีก็คือคนที่ประสบความสำเร็จจากเรื่องที่ผมพูดก็คือเรื่องที่ผมจะพูดต่อไปนี้มันก็มีเยอะคนที่ว่าล้มละลายจากที่ผมพูดมันก็มีเยอะเพราะฉะนั้นผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ล้มละลาย และ เป็นหนึ่งเหตุผล ที่ทำให้ผมไม่อยากกลับบ้านในตอนนี้ ตามนั้นครับผมเพื่อนๆผมไม่อยากกลับบ้านในตอนนี้ ก็คือผมจะขอเดินเล่าเลยนะผมและเพื่อนๆมันอาจจะมีเสียงลมเสียงอะไรเข้ามาขัดๆนิดหน่อยผมก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่ากล้องจะโฟกัสเราเต็มที่หรือเปล่านะครับแต่เราจะทำให้ดีที่สุดก็คือ ผมขอชี้แจงเรื่องหนึ่งนะครับมีคนให้ผมเล่าว่าทำไมผมถึงติดการพนันและทำไมผมถึงขโมยตังพ่อนะครับจากที่คนดูในคลิปที่แล้วนู่นนะครับก็คือจะมีคนคอมเมนต์อยู่ว่าผมเนี่ย ทำไมต้องไปขโมยตังพ่อมันก็มีคนคอมเมนต์อยู่ที่ว่าผมเล่าประวัติน้องโซนิกนะครับที่ว่าได้น้องโซนิกจากการพนันแล้วก็มีคนมาให้ผมเล่าต่อนะครับก็คือ ว่าทำไมถึงติดการพนันอะไรเงี้ย ผมพูดเลยย้อนกลับไปเมื่อ5 ปีที่แล้วผมเล่นเกมเศรษฐีและผมก็เล่นจนถึงทางตันผมก็โหดเป็นนักแข่งคนหนึ่งแล้ว แล้วก็ผมก็ทำการขาย ID เป็นพ่อค้าขาย ID เกมเศรษฐีและผมบอกเลยว่าผมเนี่ยขาย ID เกมเศรษฐีเนี่ยรายได้แบบ รุ่งเรืองมากๆครับเพื่อนๆวันหนึ่งนี่ผมขายได้1,000 1,500 2,000สูงสุดผมขายได้วันหนึ่ง10,000 10,000นี้ขายคือขาย1 ID 2 ID ก็ได้แล้วนะครับ10,000ผมขายจนอยู่จุดนั้นจริงๆครับเพื่อนๆแล้วก็มันเป็นบอลโลกตอน2010น่าจะ2017หรือ2018นี่แหละนะ ประมาณนั้น2010 2018แหละ คือ2019คือผมจำไม่ได้นะครับว่า2,000 เท่าไหร่นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยลุกยุ่งเกมไม่ใช่ ยุคเกมเศรษฐีของผมเนี่ยรุ่งเรืองมากๆนะครับผมแล้วเพื่อนๆก็คือเราก็ได้เงินแบบเป็นเหลือตังค์มากๆอ่ะ จุดหนึ่งนะครับที่พีคนะครับคือผมไปทำรถมีโอของผมผมซื้อรถมีโอมาทำ66 ชักเก็ต ผมโดนช่างฟันไปผ่านทำรอบแล้วผ่านโคตรพ่อโคตรแม่ฟันนะครับก็เราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับช่างนั้นฟันก็ผมหมดตังไปรอบหนึ่งแล้วก็ผมก็ขายมีโอนั้นไปแล้วผมก็เก็บตังค์อีกครั้งคือตอนนั้นผมทำมีโอผมหมดไป 5-6 หมื่นนะรถไม่เสร็จติดสารนะครับผมแล้วก็เลยเก็บตังค์มาอีกรอบนึงแล้วพอทีเนี้ยช่วงบอลโลกพอดีเลยครับเพื่อนๆตอนที่ช่วงบอลโลกเนี่ยผมรู้จักกับเพื่อนก็เรียกว่าเป็นเพื่อนสนิทที่ว่าเราเรียนห้องเดียวกันนะครับเพื่อนมันเนี่ยแทงบอลนะครับแล้วก็ มันแทงบอลใช่ไหมผมก็เลยแบบว่าอยากเล่นด้วยเพราะหนึ่งเรามีตังค์อยู่ 2-3 หมื่นอะไรอย่างนี้คือตอนนั้นมีตังค์ 2-3 หมื่นเนี่ยคือในความคิดเรานะครับมันโคตรพ่อโคตรแม่เยอะเราก็เลยในความที่ว่า กูยังตังค์ไว้กูอยากเล่นด้วยเพื่อนเราคนนี้ก็ยังตังนะครับเพื่อนบอกว่า มันมีอะไรว่าที่ว่าแข่งอะครับที่ว่าแข่งแล้วยิงได้แชมป์อะ แล้วก็อังกฤษแพ้หรือว่าอะไรแพ้สักอย่างนี่แหละแล้วก็บอลนะครับมันเป็นของฝั่งต่อก็คืออีกฝั่งหนึ่งผมจำไม่ได้ว่าเดี๋ยวผมจะย้อนกลับมาแล้วว่าคู่ไหนนะครับปุ๊บ อาจจะเป็นคู่นี้นะครับผมก็จำไม่ได้ว่าคู่ไหนนะครับ ถ้าเกิดผมขึ้นคู่ถูกผมก็ตามนั้นเลยนะครับก็คือคู่นี้นะครับผมแทงฝั่งอังกฤษไปมั้ง แล้วก็อังกฤษโดนยิงครับผมแต่มันยิงไปเป็นลูกสูงมากนะครับคือเขาเนี่ยทำนายว่าคู่นี้เนี่ยจะยิงไม่เกิน2ลูกแล้วก็อังกฤษก็จะชนะ อังกฤษกับ อะไรสักอย่างผมจำไม่ได้มันเป็นประเทศที่ไม่ดังอ่ะแล้วก็เขาก็ชนะมาใช่ไหมแล้วเราก็เสียคือแมตช์นั้นผมแทงไป 6,000 บาทครับเพื่อนๆ @INW10 ครบจบที่ที่เดียวฝากถอนรวดเร็วทันใจและที่สำคัญยังมีโปรโมชั่นจุกๆรอเพื่อนๆอยู่แน่นอนและที่สำคัญนี้เพื่อนๆอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องอาโคยน้อยนะครับเพราะเขามีสิทธิพิเศษรับโบนัสเพิ่มอีกเยอะมากๆเพื่อนๆแค่บอกว่ามาจากช่องผมหรือว่าแคปหน้าจอนี้ไปนะครับและเว็บนี้ยังมีบริการฝากถอนผ่าน True Money Wallet ด้วยสำหรับคนที่ไม่มีบัญชีธนาคารผมบอกเลยคอเกมตัวจริงนี้ห้ามพลาดนะครับกับเว็บ INW10 ฝากถอนรวดเร็วทันใจถ้าเพื่อนๆสนใจก็แอดไปได้เลยนะจ๊ะ เจ็บใจมากครับผมแพ้บอลไป 6,000 บาทนี่คือจุดเริ่มต้นแรกนะครับ และก็จุดเริ่มต้นนั้นนะเรารู้สึกว่าการวิเคราะห์บอลเนี่ยมันทำให้เราปวดหัวนะครับคือผมเนี่ยเล่นบอลแบบว่าวิเคราะห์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 จนปวดหัว ปวดมากๆเลยครับเพื่อนๆและหลังจากนั้นเนี่ย ผมก็ทำการเอาที่มันง่ายกว่านั้นก็คือบาคา นั่นเองนะครับบาคาเนี่ยเป็นสิ่งที่เล่นง่ายมากๆเลยครับเพื่อนๆ พอเราเข้าไปเล่นเนี่ยผมบอกเลยว่าจุดพีคของมันตอนแรกๆผมก็ได้มา ผมก็เล่นมาจุดถึงจุดหนึ่งนะผมก็เล่นมาตลอดนะครับจนมาถึงจุดหนึ่งคืนนั้นผมเล่นได้มา 300,000 260,000ครับเพื่อนๆผมก็เลยไปดูรถ650 ซีซีมือสองมันอยู่ที่ 199,000 บาท ว้าว และจุดที่พีคกว่านั้นเลย ผมก็แพ้ในคืนนั้นเลยครับเพื่อนๆจนเหลือ 70,000 บาทแล้วก็ได้ทำการซื้อโซนิกไป หลังจากนั้นผมก็ยังติดการพนันอยู่ครับผมติดแบบหนักมากเลยนะเราย้อนเรื่องจากจุดเริ่มต้นแล้วก็มาจุดที่พีคที่สุดในชีวิตเลยนะก็คือติดหนักมากเลยครับเราก็ทำการเล่นต่อและช่วงนั้นมันก็เป็นเงินเยียวยา 5,000 เข้าพอดี ผมก็เลยเล่นเงินเยียวยา 5,000 ของผมเป็น 300,000 200,000 กว่าแล้วผมก็แพ้มันหมดใช่ไหมแล้วพอผมก็เหลือ 70,000 ผมก็ซื้อโซนิกแล้วพอเราซื้อโซนิกมาเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมก็อยากเล่นต่อครับแต่ว่าผมไม่มีตังค์เล่นแล้ว ผมก็เลยไปขโมยตังค์พ่อมาครับเพื่อนๆ คือจริงๆผมไม่อยากเล่าต่อนะแต่ว่าเนื่องจากว่าคลิปนี้เรามาต่อจากตอนนี้นะครับก็คือผมขโมยตังพ่อผมรู้รหัส เขาเรียกว่าอะไรผมรู้รหัสแอปธนาคารของพ่อนะครับ ผมก็เลยทำการโอนครับผม ตอนแรกผมโอน 5,000 คืนนั้นตอนแรกผมโอน 5,000 ผมโอน 10,000 และผมโอน 20,000 เป็น 35,000 ผมโอนรอบต่อไป 40,000 เป็น 75,000 ผมรอบต่อไป 50,000 เป็น 120,000 โดยประมาณ โอ้ ผมคิดเลยนะเพื่อนๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นผมตอนนั้นนะครับฆ่าตัวตายดีกว่าครับ ผมพูดตรงๆเลยผมฆ่าตัวตายดีกว่าและตอนนั้นเป็นช่วงที่ผมเรียนจบพอดี ผมโดนพ่อผมด่าแต่พ่อผมไม่ตีผมเลยนะครับผมก็เลยคิดว่า บทเรียนครั้งนี้เนี่ยมันก็คงจะเป็นบทเรียนที่แบบว่า ทรมาน ในชีวิตผมมากๆนะผมพูดเลยว่าบทเรียนนี้เป็นบทเรียนที่ทรมานมากๆนะครับเพราะว่า คุณขโมยเงินพ่อแม่เป็นแสนเนี่ยผมบอกเลยนะพ่อแม่เขาเอาไปใช้เนี่ยเขาใช้ได้เป็นปีเลยครับเพื่อนๆเพราะว่าพ่อแม่เนี่ยเขาเอาตังค์มาซื้อของเข้าบ้านซื้ออะไรอย่างนี้นะครับคือมันสามารถอยู่ได้นานมากๆครับผมแต่เรากลับเอาไปเสียภายใน 3-4 ชั่วโมงนะเพื่อนๆก็คือผมก็เสียใจมากแต่ว่าคนที่เสียใจเนี่ยก็คือน่าจะเป็นพ่อผมมากกว่านะครับพอผมเสียไปปุ๊บเนี่ย ผมก็นอนอยู่ในบ้านครับผมเพื่อนๆคืนแรกพ่อผมไม่รู้ คือวันแรกนะวันแรกที่เราตื่นมาพ่อผมไม่รู้พอวันที่สองครับผมพ่อผมเข้ามาด่าในห้องผมนี่แบบว่า อยากจะ ฆ่าตัวตายเลยนะครับจังหวะนั้นเพราะว่ามันเป็นช่วงเช้าอีกวันหนึ่งพอดีนะพ่อผมก็ด่าเตือนแบบว่า 2-3 บ้านเลยนะครับแต่พอทีนี้พ่อผมไม่ตีพ่อผมก็ด่าด่าด่าแล้วพอทีนี้ผมก็เลยมีความคิดที่แบบว่า มันไม่ใช่เลยเว้ย กูจะเล่นอยู่แบบนี้ไม่ได้เลยเว้ยกูจะต้องทำงาน นะครับกูจะต้องทำงานมีตังค์เป็นใช้ของตัวเองมีของที่แบบว่าสามารถสร้างให้พ่อแม่ภูมิใจได้ผมก็เลยจริงๆผมทักหาโก๋นิวอยู่ก่อนหน้านั้นแล้วนะก่อนที่จะมาทำงานกับโก๋นิวนะครับผมก็เลยจะมาทำงานกับโก๋นิวอยู่แล้วใช่ไหมแล้วพอทีเนี้ยผมก็เลยทำการ <coughs> ผมก็ทำการแบบว่าทำ YouTube เรื่อยๆไปนะครับ 4-5 วันพ่อผมก็จะฝากงานให้ผมทำเป็นข้าราชการไฟฟ้าแต่อาจจะเป็นลูกจ้างชั่วคราวถึงผมรู้นะครับว่าลูกจ้างชั่วคราวเนี่ยเงินเดือนมันน้อยผมเลยไม่เอานะครับเพราะผมรู้ว่าลูกจ้างชั่วคราวเงินเดือนมันแค่ 7-8 พันมันไม่สะเทือนคนที่แบบว่าคนที่เราเคยเล่นการพนันแล้วได้มาเยอะๆมันไม่สะเทือนผมนะครับผมก็เลยทำการไม่เอา และผมก็บอกพ่อผมว่าเดี๋ยวผมจะไปทำ YouTube พ่อผมบอกว่ารายได้มันจะดีเหรอผมบอกว่า ไม่ดีครับผมแต่ว่ารายได้เนี่ยมันอยู่ตอนความดัง ถึงผมบอกเพราะว่าผมไม่ได้จะเอารายได้ตอน 3-4 เดือนนี้ ผมอยากได้ในอนาคตในปีข้างหน้า ที่ผมจะกลับมาทำแล้วผมจะมีตังค์ที่สามารถสร้างตัวเองได้ หรือว่ามีสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเองได้นะครับ ก็คือประมาณนั้น และจนผ่านมาผมก็ทำการหยิบทหาร เชื่อไหมครับเพื่อนๆผมหยิบทหารผมไม่ได้บอกพ่อเลยนะครับหรือว่าจะอะไรนะครับ ผมก็3 วันหลังจากที่ผมหยิบทหารเสร็จนะครับ คืนที่3นะที่ผมหยิบทหารเสร็จผมก็บอกพ่อพอลูกจะไปทำงานที่ประจวบแล้วนะพ่อผมบอกว่าไปกับใคร ผมก็บอกว่าไปกับรถจุดๆๆแต่จริงๆผมจะไปตั้งแต่พรุ่งนี้เลยคือวันนี้หยิบทหารเสร็จพรุ่งนี้ผมจะมาเลย แต่รถเขาดีเลย์เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ผมก็เลยได้มาเป็นวันที่3ผมก็เลยหนีปัญหามาอยู่จุดๆนี้ แต่ผมบอกเลยนะผมนะเพื่อนๆเพื่อนๆอย่าหนีปัญหาแบบผมนะครับ ให้เพื่อนๆเผชิญหน้า และผมบอกเลยว่าสิ่งที่เราทำผิดเนี่ยพ่อแม่นะครับ ให้อภัยเราได้เสมอนะอันนี้ผมพูดตรงๆนะว่า ผมพูดเลยนะครับผมนะว่าพ่อแม่เนี่ยให้อภัยเราได้เสมอ แต่อยู่ที่ว่าเราจะรับได้ไหมหรือรับไม่ได้แค่นั้นเองนะครับ แต่พ่อผมไม่พูดอะไรเลย ผมก็แบบ เพื่อนๆก็คงจะเข้าใจนะ เราทำผิดขนาดนั้น แต่พ่อเราไม่ว่านะครับ แต่ไม่ตีอะไรเลยเราก็แบบว่า แกบอกว่าเราโตแล้วเราก็ควรจะคิดได้เองแล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบ ซึ้งนะครับ เราก็เลยมาทำงานเองแล้ว ที่เราไม่กลับบ้านอยู่ตอนนี้ก็คือว่า เรายังไม่มีตังค์หรือว่ามีของเป็นชิ้นเป็นอันเลยนะครับ เราจะกลับบ้านได้ยังไง เพราะว่าเราออกมาทำงานปีนึงเราได้รถคันเดียวอยู่เลยเหรอนะครับทั้งที่คนอื่นมาทำงานปีนึงอาจจะได้ หนูได้นี้ไปแล้ว แต่เราได้รถแค่คันเดียวเรายังไร้สาระอยู่เลย เพราะฉะนั้นผมก็จะเต็มที่กับชีวิตให้มากกว่านี้นะครับ หลังจากคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆด้วยคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละในการลักตังขโมยตังพ่อผมนะครับ ผมติดหนักแบบโคตรพ่อโคตรแม่หนักเพื่อนๆคิดดูนะว่าผมลักตังแบบเป็นแสนภายในคืนเดียวอะ แต่ผมไม่พูดนะครับว่าพ่อผมยังตังกี่บาทนะ แต่พ่อผมก็ไม่เคยทำงานเลย แต่แกมีตังเก็บแบบนั้นผมก็งงเหมือนกัน แต่ว่าเราก็รู้สึกผิดมากๆนะครับ แต่ว่า เราไม่สามารถบอกได้ครับเพื่อนๆมันกินใจนะผมนะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนๆเพื่อนๆโดนใจหรือไม่โดนใจก็คอมเมนต์มา แต่ผมบอกเลยอันนี้คือเรื่องจริงนะครับ ไม่มีการแต่งเติม เพราะว่าทุกอย่างที่เล่าเนี่ยจริงทั้งนั้นนะครับ
Boys will be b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 oys. But girls will be women. Boys will be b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 oys. But girls will be women. I'm sure if there's something that I can't find the words to say, I know that there will be.